อาจารย์หน่อยชัยวิวัฒน์วารีพักนะคะทำหน้าที่บนเวทียกที่หนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นคู่ที่9นะคะคู่ที่9ในวันนี้นะเพชรอาโนตัวแทนหนองคายแดงน้ำเงินเพชรยืนยงจากมุกดาหารเพชรตัดเพชรนะคะดูว่าเพชรจากหนองคายหรือว่าเพชรจากมุกดาหารที่จะได้ไปต่อ
มาดูคู่นี้ครับมาสายดุครับสายดุสายโหดครับ ลูกศิษย์ของครูเอ๋เลยครับ มีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนี่ โอ้ดูหน้าดูหน้าตาดูหน้าตาคุณจอยดูหน้าตาครับมาดูเอาเรื่องครับ โอ้แดงนี่ เพชรอาโนนะครับ คล้ายๆหนังฝรั่งนะครับ โอ้ยชกชก ชก สูงยาวดีเหลือเกินครับเพชรอาโนครับนี่จากหนองคายน้ำเงินนี่จากมุกดาหารครับโอ้ยเอาแล้วครับ อุ้ยหมัดครับหมัดครับ มุ้ยนี่ครับ ถ้าพูดถึง มุกดาหารนี่ก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตลาดอินโดจีน
โอ้ หอแก้วหอแก้วค่ะนี่ได้ไปดูไปชมแล้วนะคะ ถือว่า เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะคะหอแก้วสูงเสียดฟ้าผาเทิบแก่งกระเบาแปดเผ่าชนพื้นเมืองคำขวัญของจังหวัดมุกดาหารนะคะฝั่งน้ำเงิน
คู่นี้นี่มันไม่เพื่ออนาคตเลยครับ
เพชรอาโนนี่ จากหนองคายนะเพชรยืนยงจากมุกดาหาร
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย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 มาแล้วเสียวแล้วเสียวแล้วครับเสียวแล้วครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับ แดงเพชรอาโนน้ำเงินน้ำเงินเพชรยืนยง โอ้ยคู่นี้มันนะ มันครับ ใครเป็นโรคตับใครเป็นโรคตับไม่ต้องดูครับฟังบรรยายอย่างเดียวครับโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับกัดฟันเพชรอาโนเอาอยู่ไม่อยู่เพชรยืนยงฮึบฮึบ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยบวกบวกครับ แม่คนนี้มันจริงๆครับ เสียวครับเสียวครับเพชรอาโนเพชรอาโน1 2 8โอ้ย มาดูครับโอ
โอ้โหคุ้ณพระระฆังช่วยก็ว่าได้
พี่น้องครับปรบมือปรบมือ้
โอ นี่ขนาดยกหนึ่งนะเนี่ย โอ้ ยกสองจะเป็นไงความเดือด
แม่ คุณจอยครับเมื่อสักครู่มีโอกาสไป พูดคุยกับท่านผอ.สุวรบอินทแสงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่านะครับเมื่อท่านชื่นชมนะครับบอกว่าท่านชนินคุ้มใหญ่โตในนามของเจ้าภาพมวยรากหญ้าสู่สากลรอบ8คนสุดท้ายโอ้จัดได้ดีนะครับ ถือว่า พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษท่านที่มานี่มีความสุขส่วนท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาติดตามทางหน้าตู้แฟนเพจมวยรากหญ้าสู่สากลก็มีความสุขครับ นี่ขอบคุณท่านสุวรบอินทแสงนะครับนี่มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับแล้วก็คะแนนครับยกแรกออกมาแล้วครับกรรมการท่านที่1ให้มุมแดง10น้ำเงิน9
แล้วก็กรรมการท่านที่สองนะคะแดง10คะแนนค่ะน้ำเงิน9คะแนน
แล้วก็ท่านที่3นะครับให้แดง10น้ำเงิน9เอาแล้วครับคู่นี้ครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์วาลินพัฒน์ครับนี่ถือว่าเป็นศิษย์เก่าวพ.ศรีสะเกษ อดีตนักมวยดังครับสุดสาครวพ.ศรีสะเกษครับ ผู้บรรยาย เตือนนะครับสำหรับท่านที่เป็นโรคตับเบาหวานเกา ความดันนี่
โอ้พอดีแล้วสะเทือน
ใช้ หูฟังนะครับ <laughs> ส่วนตาไม่ต้องดูก็ได้ครับ
สะเทือนบนเวทีแล้วก็สะเทือนตรงระฆังด้วย
เอา มาดูยกสอง
เอาตามต่อกับยกที่สองครับ
แดง
ดูสิว่าจะเป็นยังไงได้ประกาศผลคะแนนไหม ยกสองตามต่อเลย
แดงนี่เพชรอาโนน้ำเงินเพชรยืนยงครับ
เพชรตัดเพชรกับเพชรจากหนองคายกับเพชรจากมุกดาหาร
ยกนี้ครับยกนี้ครับยกนี้ครับ
ใครจะได้เป็นเพชรที่ไปต่อเพชรที่ไปต่อฝั่งขอนแก่น
โอ้โห ดูครับมาเพชรอาโนครับ มาผู้นำผู้นำผู้นำครับมาดูมาดของผู้นำครับโอ้แก โอ้ชกเอาใจแฟนบัตรแฟนมวยทั้งหน้าตู้ แล้วก็อยู่ในเวทีครับ เพชรอาโนนี่หนองคายครับลูกหลาน ลูกหลาน ลูกหลานจากหนองคายครับ เจ้าพ่อพระไสยนี่ครับ เมืองบั้งไฟพญานาคครับหนองคายครับ เอา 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 เพชรยืนยงแม่เหมือนจะมีแผนได้ใจครับ โอ้ย โอ้แต่ลงทุนครับลงทุนลงทุนลงทุน จึง
โอ้ทำ โอ้โหโต้ตอบทุกช็อตเช่นกัน
โอ้มวยรุ่นใหญ่ครับ122ไม่เกิน126เนี่ยครับคู่นี้ครับมุกมาพยายามล้วงลำตัวครับเพชรยืนยงครับ ลูกศิษย์ครูเอ๋เยาวราชมุกดาหารครับ ศอกครับ เดี๋ยวมีแหกเดี๋ยวมีแหกครับ เอาแล้วครับลำตัวลำตัวมีงอโอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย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 ปึ้ง
โอ
นี่เอา
โอ้โห
ตัวแข็งตัวแข็งตัวแข็ง
หนัก หนัก หนักแรง นี่
โอ้ย มวยสากลมาแล้วครับ โอ้โห คู่นี้ครับคู่นี้จบยังไงครับจบยังไงครับโอ้โหเล่นเป้าใหญ่ครับเพชรยืนโอ้ยแต่ว่าเขาปัง เล่นยุงข้าว เข้ามาเพชรอาโน เข้ามาเพชรอาโน เอาเพชรยืนยงโอ้ยมันจริงๆครับคู่นี้ครับ มันครับโอ้โหทีกูเขาไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยครับนี่ครับ มาดูครับปัดมัดมัดมัด
โอ้
เข่า โอ้เคาะเคาะแข้ง
นี่ ยกสองนะนี่ยกสองนะนี่
เคาะ แข้ง โอ้ยอยู่ไม่อยู่ยังยืนยงยืนยงไม่ใช่นายแอนนะยืนยงยืนยง โอ้จึง จึง จึง
ไม่
นับครับ
โอ้โห
นับครับ
โอ
มันสามจึงนี่ต้องนับครับ
้ เพชรอาโนนี่จากหนองคายเพชรยืนยงจากมุกดาหาร
โอ้ ไม่ไหวเลยครับ
แต่ก็ชื่นชมหัวจิตหัวใจนะโอ้โต้ตอบทุกช็อตนะ นี่